สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ขณะนี้อยู่กับช่อง สายลุย สายเลาะ OFFICIAL นะครับ วันนี้จะไปไหน อะไรยังไง ตอนนี้ถึงอยุธยาแล้วครับผม จะไปรับลูกค้าที่อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีครับผม เข้ากรุงเทพครับ เข้าไปส่งที่โรงพยาบาลทรวงอก จังหวัดนนทบุรี ลูกค้านัดตีสี่ แต่ตอนนี้ จะสามทุ่มแล้วครับผม ทำไมถึงมาไว อะไรยังไง อ๋อ สโลแกนของเรานะครับผม ตรงต่อเวลาครับผม ไปจอดรอดีกว่าวิ่งไปแบบ เขาเรียกยังไงครับ วิ่งไปแบบ ฉุกระหุกครับผม ถ้านัดล่วงหน้าเราไป จอดรอดีกว่าสบายใจดีครับผม จะเป็นอย่างนี้ทุกเคส นะครับ บริการออกต่างจังหวัดนะครับผม ก็มีบริการ รับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็มีครับผม ของเราสายลุยของแท้ครับผม แท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง รถสะอาดนั่งสบาย ส่งตรงถึงที่หมายปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับผม สโลแกนครับผม อาจจะยาวไปหน่อยนะครับผม <laughs> ตอนนี้ รถก็ วิ่งเรื่อยๆครับ ไม่หนาแน่นสักเท่าไหร่ เราก็จะทำการไปเรื่อยๆครับผม ไปจอดรอดีกว่า ให้ลูกค้ารอครับผม อันนี้ลูกค้าโทรมานัดวันตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม นัดวันเวลา นัดวันเวลาเป็นที่เรียบร้อย ท่านใดที่ยังไม่นอนมาเป็นเพื่อนคุยกันได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าที่บ้าน ที่จังหวัดที่ท่านอยู่รับชมอยู่นี้ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างฝนตกไหม ลมแรงไหมหรือว่าใกล้หนาวหรือยังครับผม นี่ก็รู้สึกว่าอากาศจะเย็นๆนิดหน่อย ถ้าพูดถึง ก็ บรรยากาศดีอยู่ครับ เราก็จะ ถ่ายให้ดู ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงสิงห์บุรีแล้วเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมฝากติดกดติดตามหน่อยนะครับผมช่อง สายลุยสายเลาะ Official ครับผม สานฝันให้ถึงฝันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม จะ ครบ หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่นั้นเดี๋ยวก็ต้อง ทำไปเรื่อยๆครับผม <laughs> ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผม ถึง อยุธยาแล้วครับจะถึงแยกบางปะหันแล้วครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จนกันนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวทำการขับรถก่อนนะครับผม